เขามีกระแสว่า3เดือนจะปิดจริงเหรอ
ก็ไม่มีคนก็ปิดนะลูก
ในโจ๊ะโจ๊ะแบบมีพลังหนึ่งที
จ้า จ้า ตำตัวเจ๊ะ
ตำโจ๊ะโจ๊ะเงียบเหงาจริงๆ โอ้ย โอ้ยน่ากินมาก ตำกุ้ง แซ่บมากน้ำส้มตำราดไปในไก่เงี้ย ส้มตำเสร็จแล้วเอาไปกินที่บ้านกันจอยลืมใส่ไก่กับคอหมูมาให้
อย่ามันนักเลยไอ้ไข่นุ้ยฉันมีใจให้แค่ฮิตหุย เธอก็เป็นแค่ใบหมามุ้ยเท่านั้นเอง
เฮ้เพื่อนๆสวัสดีค่ะกลับมาพบกับหนูหรี่อีกแล้วนะคะรีรีนูรีอะรีนูรีอะทุกคนคะวันนี้ค่ะเราขับรถออกมานะคะด้วยความระมัดระวังแล้วก็เตรียมแมสเตรียมเจลแอลกอฮอล์อะไรมาพร้อมมากนะคะเพราะว่าเราจะมาสั่งส้มตำไปกินที่บ้านกันจ้าซึ่งร้านที่จะสั่งกินกันนะคะก็จะเป็นร้านส้มตำในตำนานเลยทุกคนร้านส้มตำรีจ๊อยโจ๊ะโจ๊ะนะคะแล้วก็คิดถึงพ่อมากไม่ได้มาถ่ายร้านพ่อนานแล้วนะคะแล้วก็เขามีกระแสในโลกออนไลน์นะคะที่พี่มิกมาถ่ายนะคะบอกว่าอีก3เดือนพ่ออาจจะปิดร้านแล้วทุกคนเพราะว่าทนพิษเศรษฐกิจการล็อกดาวน์หรือว่าเศรษฐกิจโควิดไม่ไหวอาจจะต้องปิดตัวไปทุกคนขนาดร้านใหญ่ขนาดนี้ยังต้องแบบว่าไม่ไหวอะทุกคนแล้วร้านเล็กๆจะเป็นไงอะแล้วยิ่งร้านใหญ่อะเขาจะมีแบบว่าการต้องดูแลลูกน้องอะไรเยอะมากนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าใครอยากกินนะก็สั่งผ่าน LINE MAN ได้แต่วันนี้หนูหรี่มาเองเพราะว่าอยากเจอพ่อด้วยคิดถึงพ่อด้วยแล้วก็บ้านหนูหรี่ไกลจากร้านก็เลยต้องมาเองนะคะเพราะว่า LINE MAN จะค่าส่งอาจจะสูงหน่อยขับรถมาเองอาจจะถูกกว่านะคะก็ไปทักทายพ่อแล้วก็ไปถามพ่อด้วยว่าจะปิดจริงๆหรออีก3เดือนจะปิดจริงๆหรอจ้อจี้หรือว่าเรื่องจริงนะคะเดี๋ยวเราไปเจอพ่อค่ะตอนนี้อยู่ที่ร้านแล้วถึงร้านแล้วนะคะอุ้ยเพิ่งเห็นรถรกมากเลยทุกคนหนูหรี่พับเบาะลงนะคะเพราะว่าช่วงนี้คือเป็นแม่ค้าออนไลน์ด้วยช่วงนี้ก็คือขายเครื่องแกงใต้ยายหนูหรี่นะคะคือเป็นพริกแกงใต้ใต้เทๆของคุณยายหนูหรี่สูตรยายหนูหรี่เลยนะคะแกงส้มแกงเหลืองคั่วกลิ้งแกงน้ำยาแกงปูต่างๆใต้แท้ๆอร่อยแน่นอนคนใต้ขายเองนะคะก็สั่งได้ที่เพจหนูหรี่นะคะแล้วก็เร็วๆนี้นะคะฝากอุดหนุนด้วยนะคะทุกคนค่ะกำลังจะเป็นแม่ค้าขายหนังไก่นะคะหนูหรี่ก็จะขายหนังไก่กรอบตราปุ๊ปะ by หนูหรี่กรอบอร่อยดีต้องมีหนูหรี่ขี่ไก่อยู่หน้าซองจ้าแบบนี้เลยจ้าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเริ่มวางขายเราจะบอกทุกคนนะคะกด LINE แอดไว้ก่อนกดติดตาม LINE แอดปุ๊ปะฟู้ดแล้วก็ Facebook หนังไก่กรอบตราปุ๊ปะ by หนูหรี่ไว้รอเลยนะคะแล้วก็พอวางขายเมื่อไหร่เนี่ยช่วยสนับสนุนแม่ค้าคนนี้ด้วยนะคะฝากสนับสนุนช่วยสั่งซื้อหนังไก่บอกเลยอร่อยมากจริงๆถ้าวันนี้ถ้าหนังไก่แบบเซ็ตเรียบร้อยแล้วแบบพร้อมขายแล้วจะเอามากินกับส้มตำโจ๊ะๆคือต้องร่อยแน่เลยทุกคนความเผ็ดของโจ๊ะๆแล้วก็แบบหนังไก่กรอบกรอบมันๆเนี่ยมันต้องร่อยคู่กันแน่นอนเดี๋ยวถ้าเกิดว่าค่ายหนูหรี่จะเอามากินอยู่ทุกคนนะคะแล้วก็ฝากทุกคนอุดหนุนด้วยนะคะตอนนี้กดไลค์ subscribe กดแชร์แล้วไปเจอพรค่ะไปสั่งส้มตำกินกันเดี๋ยวเราจะสั่งไปกินที่บ้านนะคะทุกคนนะถ้าเกิดว่าใครมาถ่ายอ่ะพ่อก็จะกางโต๊ะให้นั่งกินหน้าร้านอะไรเนี้ยแบบห่างไกลจากคนซึ่งมีอยู่โต๊ะเดียวก็คือนั่งกินแบบเป็นแบบลูกสาวคนนึงอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะสั่งไปกินที่บ้านนี่แหละน่าจะโอเคสุดนะคะแต่ไม่รู้ว่าพ่อจะยอมไหมไง โอเคไปเจอกันค่ะ ทุกคนตอนนี้หนูหรี่ก็มากับฝนนะคะ ฝนกำลังจะตกมากล่าสุด เลี้ยงหมาด้วยนะคะ ที่ร้านตอนนี้ถึงร้านแล้วนะคะ ก็คือเงียบเหงาจริง ๆ แล้วก็แต่ก็ยังมีพวก LINE MAN มานะคะ เจ้าของร้านนั่งดูทีวีอยู่หนึ่งพ่อไหนแถลงข่าวหน่อยสิ
ว่าไงแถลงว่าไงลูก
เขาบอกเขามีกระแสว่า3 เดือนจะปิดจริงหรอ
มันก็ไม่มีคนก็ปิดนะลูกครับมันก็มีคนยังอยู่
แต่ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วใช่ไหมพอพี่มิกมาถ่ายให้เฉลิมศรี
ดีขึ้นละ ใช่ดีขึ้นหน่อย
ในโจ๊ะโจ๊ะแบบมีพลังหนึ่งที
จ้า จ้าพอใจยัง
<laughs> พอใจแล้ว และนี่คือพ่อตำไว้เสร็จแล้วใช่ไหมรอส่ง LINE MAN อย่างเดียว
รอ LINE MAN นะคะ
โอเค เพราะฉะนั้นก็ support LINE MAN นะคะ สั่งโจ๊ะโจ๊ะได้ที่ LINE MAN วันนี้ก็คือมาสั่งไปกินที่บ้านฝนแล้วฝนจะตกด้วยใครนะคะ ที่อยากจะมากินโจ๊ะโจ๊ะนะ สามารถ walk in มาสั่งได้เลย หรือว่าสั่ง LINE MAN ได้โดยหนูหรี่เนี่ยบ้านอยู่ไกลอะ LINE MAN มาแล้วหนึ่งหนูหรี่อะบ้านอยู่ไกล ก็เลยสั่ง LINE MAN อาจจะแพงหน่อยค่าส่งก็เลยมาเองแล้วก็คิดถึงพ่อด้วยนะคะ
เมนูก็เดิมๆที่แบบเวลามันว่างเยอะใช่ไหมแล้วก็หาแล้วก็
ใช่ หาอะไรทำ
ใช่แบบที่แบบมันแตกต่างแบบร้านอื่นอะไรอย่างนี้เพื่อจะขายได้เพราะว่าตอนนี้ว่างมากก็คิดมีอะไรคิดก็มีอะไรขายขายได้
แต่ต้องสู้ต่อไปเพราะว่ายังมีร้านอื่นที่ลำบากกว่าเราเยอะเนี่ยตอนนี้ถือว่ายังมีนะ
ตอนนี้ก็คือมีอะไรขายได้ขาย
ยังมีลูกค้านะ นี่ทุกคนก็ยังอยู่กันเหมือนเดิมพนักงานก็ใส่แมส
อยู่กันเหมือนเดิมค่ะ
ใครสั่ง LINE MAN ก็ถือว่าปลอดภัยสะอาดนะคะ ก็ใส่แมสทุกคน
หนูจะเอาไก่ไปพี่ลองชิมว่ารสชาติมันจะเหมือนเดิมเปล่าไม่ได้กินนาน
ได้ชิมที่นี่เลยมา
เดี๋ยวหนูเอาไก่
ไป ทุกคนดูสิกระทบกันเยอะขนาดร้านดังขนาดนี้ร้านใหญ่ขนาดนี้ยังกระทบอ่ะแล้วร้านเล็กๆจะเหลืออะไรอ่ะก็ช่วยกัน support นะคะหนูหรี่ก็ support ทั้งร้านเล็กร้านใหญ่ทุกคนช่วงนี้ร้านไหนที่เป็นแฟนคลับหนูหรี่ก็ support หมดเลยนะคะ ก็คือส่งมาได้นะคะร้านเล็กร้านใหญ่ support หมดก็มีผลกระทบมากโดยเฉพาะร้านใหญ่ยิ่งร้านใหญ่ๆภาระยิ่งเยอะกว่าร้านเล็กเพราะต้องดูแลแบบลูกน้องทุกคนนะคะมาเรามาชิมไก่แบบห่างๆแบบเว้นระยะห่างกันหน่อยมาระหว่างรอสั่งส้มตำนะคะ นี่
เอาก็ได้มา
อ๋อ อ๋ออ๋อ ร้อนจริงนั่งรออาหารนะคะ
เอาอาหารนั่งก่อนนะ
เอาพี่เอาตำกุ้งสดเหรอกุ้งสดคอหมูย่างตำหอยนา
มานั่งก่อนนั่งกินคนเดียวก่อน
ได้
ไม่มีใครกินด้วยนะ
ทุกคนไก่อร่อยเหมือนเดิมรสชาติดีเหมือนเดิมมาเราตั้งโต๊ะกินกันแบบเว้นระยะห่างนะคะชิมไก่ให้ดูก่อนว่ามา ไก่ยังหวานหวานเค็มๆกำลังดี ข้าวเหนียวก็มาอันนี้จริงจังเหมือนนั่งกินร้านแล้วเนี่ยระหว่างรอทุกคนระหว่างรอ ใครนะอยู่แถวนี้ก็สั่ง LINE MAN ได้นะคะ หรือว่ามาเองเลยมานูรีแบบนี้แต่ว่าสั่งไปกินที่บ้าน อร่อยกินแล้วหยุดไม่ได้
ใส่ถุงจับไปเลยจะให้พี่เขานั่งกินส้มตำกัน
ออเดอร์ตามนั้นใส่ถุงเลยแต่ไปกินที่บ้านพ่อเลี้ยงหมาแล้วเหรอเฮ้ยมันจะกัดหนูไหมอะ พ่อมันจะกัด น้องหมา ทุกคนโบโบ โบโบจะตะครุบกูไหมอะเดี๋ยวไปถ่ายพ่อตำดีกว่าทุกคน ไป เหมือนเดิมสูตรทุกอย่างเหมือนเดิมอาจจะอร่อยกว่าเดิมด้วยเพราะว่าพ่อมีเวลาทำมากขึ้น
โจโจนี่ไม่โดนทะเลนะ
อะไรนะพ่อ
โจโจ
อ๋อเรียกว่ายำโจ๊ะโจ๊ะ
ตำโจ๊ะโจ๊ะ
ตำโจ๊ะโจ๊ะ โอ้ย ใครคิดถึงโจ๊ะโจ๊ะสั่งได้นะทุกคน
สั่งไม่ได้นี่ต้องมากินที่ร้านเองได้
ถ้าเกิดว่าติดต่อไลน์แมนไม่ได้ก็ขับรถมาเลยเหมือนหนูหรี่แบบนี้ นี่อุ้ยน่ากินมาก นี่ใส่ถาดให้ใครนี่
เจอ
ให้พี่หลีนั่นแหละ
เอาเหรอ ขอแอบชิมหน่อยหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเขาเอากลับไปกินบ้านนะคะแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนอย่าดราม่านะเรานั่งกินคนเดียวไกลๆตำรวมโจ๊ะโจ๊ะ
แซ่บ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 ทั้งเพชรทั้งแซ่บแซ่บเข้าถึงสวง
มาลองชิม อุ้ยมา เปรี้ยวถึงใจมากหูไลน์แมนเริ่มมาเยอะแล้วนะทุกคนช่วงเย็น แล้วก็ไก่ย่าง นั่งกินแบบเหมือนเป็นลูกสาวหนึ่งคนในร้านนะคะ น้ำส้มตำราดไปในไก่เงี้ย แซ่บมากพ่อจะใส่หลายอย่างใส่กุ้งใส่หมูยอใส่หน่อไม้ใส่หอย แต่จริงมีไข่เจียวด้วยแต่ว่าไม่อยากรบกวนให้เขาทอดให้ อร่อยมาก มีมะเขือด้วย คำนี้จัดไปเลยจ้ะตอนแรกบอกว่าจะชิมตอนนี้คือกินจริงจังแล้วแล้วเดี๋ยวที่เหลือก็ไปกินบ้านนะคะ พ่อทำเผ็ดกำลังดีนะรอบนี้ไม่ได้เผ็ดมากเผ็ดแบบกินได้ ยังอร่อยเหมือนเดิมทุกคน จะไปกินบ้านพ่อก็ไม่ยอมถ้าได้กินกับหนังไก่กรอบตาปุ๊ปะบายหนูรีกรอบรอดีต้องมีหนูรีขี่ไก่อยู่หน้าซองเนี่ยต้องฟินแน่เลยอะค่ะกินกับส้มตำคือต้องอร่อยมากตำกุ้ง เดี๋ยวส้มตำเสร็จแล้วเอาไปกินที่บ้านกันนี่มากกว่าการชิมแล้วเนี่ยเริ่มกินจริงจังแล้วนะเปรี้ยวเผ็ดเค็มกำลังดีไม่เผ็ดมาก โอเคพ่อฝากร้าน ฝากคนดูหน่อยว่ามากินยังไงบ้างสู้ๆนะจอย
สู้ๆค่ะ
ฝากร้านหน่อยฝากร้านหน่อยตอนนี้ทำยังไงกินยังไงบ้าง
ครับ ตอนนี้นะคะร้านเปิดทุกวันหยุดแล้วแต่คุณพ่อเปิด 11 โมงถึง 2 ทุ่มเปิดทุกวันนะคะสั่งไลน์แมนได้
มาได้สั่งไลน์แมนได้หรือว่ามา
มาได้เลยค่ะ
walk in มาได้เลยนะคะแฟนคลับหนูห่รี่ตามมาได้นะคะถ้าบอกว่ามาจากหนูหรี่เผื่อพ่อแถมไก่ให้คนละไม้
ใช ได้เลยได้เล
ลองดูลองดูเดี๋ยวเราจ่ายเงินแล้วก็เราไปกินต่อที่บ้านนะจ๊ะ
ย
เขามีแตงโมแก้เผ็ดให้ด้วยนะคะ เมื่อก่อนไม่เห็นมีเลยของตัวเองเหรอ
ของหนูนี่แหละ
เออเดี๋ยวฉันจะขายหนังไก่กรอบเดี๋ยวเอามาให้ฝากมาให้กิน เอามากินกับส้มตำโจ๊ะโจ๊ะน่าจะแซ่บน่าดู เดี๋ยวเช่าที่ด้วย ถ้าเกิดร้านเปิดได้ปกติอะเช่าที่ได้ไหม
ได้มา
นี่เราจะวางตู้หนังไก่กรอบปุ๊บปะตาหนูหรี่ไว้ตรงนี้นะคะ เช่าที่วางขายเผื่อใครกินแล้วเผ็ดแล้วก็กินหนังไก่กรอบได้ ทุกคนแล้วก็แบบความปังของร้านพ่อนะคะ ก็คือสร้างประวัติศาสตร์ให้ช่องหนูหรี่เลยทุกคนก็คือติดเทรนด์มาแรงใน YouTube ครั้งแรกในชีวิตเลยเพราะว่าร้านพ่อตอนที่หนูหรี่ไปถ่ายเปิดร้านใหม่อ่ะตอนที่แบบพ่อย้ายร้านใหม่ไปถ่ายคือแบบภายในคืนเดียวติดมาแรงอันดับ 5 ทุกคนใน YouTube อ่ะซึ่งทำได้ยากมากแล้วก็ไม่เคยทำได้เลยนะคะ คือปังมาร้านพ่อนะคะ ก็คือทางรสชาติดีแล้วก็เจ้าของร้านมีเอกลักษณ์ด้วยแหละ <coughs> แล้วก็ความเผ็ดแซ่บเนาะนี่หน่วยนี้ใหญ่มากเลยเฮ้ยขออนุญาตใส่หมวกนะครับเพราะว่าหัวคือผมพังหมดแล้วนะคะ ใส่หมวกไปที่ร้านพ่อนะคะ ก็คือเห็นถึงความคนน้อยนะคะ แต่ว่าไลน์เมนก็เข้ามาหยุดนะคะ แต่ว่าช่วงแรกน่าจะลำบากกว่านี้ แต่ว่าพอตั้งแต่มีแบบช่องพี่มิกอะไรไปถ่ายเนี่ยก็เริ่มคนเริ่มกลับมาสั่งนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือจอยลืมใส่ไก่กับคอหมูมาให้ยังดีที่ได้กินไก่ไปแล้วที่ร้านนะคะ แต่ว่าไม่ได้กินคอหมูเสียใจมากเลยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังไปอีกนะคะ นี่เพิ่งมาโหลดตัวตอนอยู่บ้านยำห้อยก็คือเลือดแต่แบบว่าข้องเพชรๆอ่ะวันเนี้ยแต่เดียวคือเพชรหูชีเลยทุกคนเมนูใหม่ของพ่อนะคะส้มตำโจ๊ะโจ๊ะเมื่อกี้คือแบบเผ็ดหูฉีกเลยห้อยนางรมแบบ สุดยอดกินกันพอกรุบกริบนะคะ ก็อันนี้หอยไอ้นั้นหอยอะไรวะหอยหน้าหอยอะไรไม่รู้เมื่อกี้ ดีกรุบมากหอยกรุบหมา จิ้มอันนี้ก็ดีจิ้มอันนี้ก็ดีเชื่อดอยอ่ะ ดีนะได้กินไก่มาเดี๋ยวมาอีกนึงก่อนมาทุกคนฝนมันตกด้วยแหละแล้วก็รีบไม่อยากอยู่นานนะคะ เดี๋ยวแบบคนมันจะเยอะ มาดูกุ้งโอ้วันนี้กุ้งพ่อสวยมาก อันนี้ก็จะเป็นแบบพริกสดนะไม่เห็นพริกแห้งนะช่วงนี้หรือว่าพ่อไม่ตำพริกแห้งก็ไม่รู้กับเทียมเจียวหอมเจียวค่ะมา เปรี้ยวสู้ซ่ามาแต่เมื่อกี้ตำโจ๊ะโจ๊ะอ่ะคือดีถาดใหญ่มากรู้ราคาเท่าไหร่ลืมถามเมื่อกี้พ่อให้ชิมนะคะนั่นคือถาดที่ให้ชิมนะก็คือเยอะว่าซื้อมากินบ้านแล้วถาดใหญ่มากเลยติดใจหอยไปกี่ครั้งก็ต้องกินยำหอยนางรมกับไก่และคอหมูแต่รอบนี้คือไม่ได้คอหมูมาเดี๋ยวรอบหน้าไปอีกนะ กินเพลินๆนะคะหอยนี้ทุกคนตอนนี้ก็คือกระทบกันหมดทุกคนร้านเล็กร้านใหญ่อย่างที่บอกแล้วโดยเฉพาะร้านใหญ่เอาจริงๆนะร้านใหญ่แล้วเหมือนจะมีเงินเยอะใช่ไหมแต่ว่าอย่าลืมว่าร้านใหญ่ๆอ่ะต้นทุนมันก็เยอะเหมือนกันแล้วก็ค่าลูกน้องค่าอะไรค่าที่อะไรเงี้ยมันก็จะเยอะตามนะคะ ว่าเยอะๆเลยค่ะ เฮ้ยถ้ามีไก่ย่างชิอะไรร่อยๆที่บ้าน กุ้ง แซ่บหมาใครอยากสั่งนะ LINE MAN นะจ๊ะ แนะนำสำหรับคนที่อยู่บ้านไกลๆเหมือนหนูหรี่เนาะ walk in ไปน่าจะคุ้มกว่าแต่ว่าบางทีแบบอยู่ไกลๆแบบค่าส่งมันแพงกว่าแบบค่าเติมน้ำมันอะค่าส่งประมาณ 400-500 ทุกคนตาม 400-500 อะ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่เลยแล้วแต่ความสะดวกเลยแต่ถ้าอยู่ในกรุงเทพอะสั่งเดลิเวอรี่เอาทุกคนไม่ต้องไปเองนั่นแหละเมื่อกี้ตอนไปที่ร้านก็พี่ LINE MAN ก็แบบดูแลตัวเองดีนะคะล้างมือใส่แมสตลอดเวลามาส่งอาหารให้ลูกค้าเนาะก็สั่งได้ร้านพ่อมีแต่ LINE MAN อย่างเดียวถามแล้วเพราะว่า LINE MAN หักเปอร์เซ็นต์น้อยสุดเขาบอกงี้ ก็ตามนั้นนะคะวันนี้ก็มากินยวนๆแค่นี้นะคะแล้วก็เมื่อกี้ก็กินที่ร้านไปแล้วก็คือไม่ได้ชิมเมื่อกี้เหมือนไม่ได้ชิมเหมือนเป็นลูกสาวพ่อแล้วก็ไปนั่งกินที่ร้านก็เป็นเมนูใหม่เมื่อกี้ถาดใหญ่มากเป็นแบบเมนูตำโจ๊ะๆจริงๆมันมีไข่เจียวด้วยแต่แบบหนูรีบอกไม่ต้องทอดแล้วพอแค่นั้นก็เยอะแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้หนูดีด้วยนะคะแล้วก็จะมาเป็นเพื่อนกินข้าวกันบ่อยๆนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะอย่าลืมนะคะถ้าเกิดว่าแม่ค้าหนูรีใครนั่งไกลเมื่อไรก็ฝากอุดหนุนด้วยนะคะเดี๋ยวจะมานั่งกินกับส้มตำโจ๊ะๆร่อยแน่นั่งไก่กรอบๆกินกับส้มตำคือที่สุดนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายรีรีนูรีอะรีนูรีรีนูรีกินต่อจ้า
ร่อยร่อยเวอร์